เป้าหมายคือการทำดังต่อไปนี้ นาย ณภัทรเปิดใจรายการสามแซ่บบอกเป้าหมายที่จะทำหลังจากนี้หนุ่ม กรรชัยถึงกับออกปากเป็นห่วงเลย พระเอกหนุ่มสุดหล่อนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์หลังกลับมาเป็นโสดอีกครั้งแบบที่หายคนแอบเป็นห่วง เพราะระยะหลังเจ้าตัวดูร่างกายซูบผอม ล่าสุดนาย ณภัทรได้มาออกรายการสามแซ่บที่มีพิธีกรคนดังอย่างหนุ่ม กรรชัย ชมพู่อารยาและแอฟทักษอรเป็นคนถามไถ่อัปเดตเรื่องราวชีวิตโดยบุคคลที่สนิท และรับรู้เรื่องราวของนาย ณภัทรมาโดยตลอดอย่างหนุ่ม กรรชัยได้เปิดฉากถามว่า หนุ่ม กรรชัย ตอนนี้ร่าเริงยิ้มได้นะ นาย ณภัทรครับอยู่กับอาไทย และมานะแมนฉายหนัง feedback ดีเลยยิ้มได้ แอฟทักษอรที่ผอมขนาดนี้เพราะเรื่องนั้นหรือเปล่า นาย ณภัทรที่เขาเขียนว่าจะไปวิ่งมาราธอนใช่ไหมใช่ครับเป้าหมายของผมต้องพิชิตให้ได้ แอฟทักษอรจะไปเมื่อไหร่ นาย ณภัทรจะไปช่วงปลายปีครับเป็น goal ที่ตั้งไว้แต่ดันมีปัญหาสุขภาพบาดเจ็บที่หัวเข่าก็เลยคิดว่าไม่ไหวแต่พอได้กลับมาลองอีกครั้งรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นก็เริ่มกลับมาวิ่งมาราธอน หนุ่ม กรรชัยตอนนี้กลับมาแข็งแรงแล้วใช่ไหม นาย ณภัทรยังครับยังต้องฟิตอีกเยอะ หนุ่ม กรรชัยโอเคออกกำลังกายนะจะได้แข็งแรงไวๆพี่เป็นห่วง หนุ่ม กรรชัยนายก็เปิดใจใช่ไหม นาย ณภัทรทำใจก่อนก่อน